ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ขอนอบน้อมพระธรรมคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคที่ตรัสไว้ดีแล้ว ขอนอบน้อมพระสงฆ์หมู่ใหญ่ผู้มีศีลและทิฏฐิอันหมดจดงดงามด้วยเศียรเกล้า ขอโอกาส พระ พันเตทุกรูปด้วยความเคารพเป็นอย่างสูง เจริญ ขอโอกาสเพื่อนสหธรรมิกเจริญพรมายังญาติโยมผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม อาตมาภาพพระภิกษุณีธนปัญญามคปัญญา เอ่อวันนี้ หัวข้ออะไรนะหัวข้อพันเตบอกว่าอะไรนะ เอ่อคบกัน คนเราคบกันด้วยธาตุเนาะ จำได้แต่พระพุทธองค์ท่านก็ตรัสแบบนี้เนาะคบกันด้วยธาตุ ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะก็คือสติเฮานั่นแหละเนาะสติถ้าเฮามีสติมันก็บ่เป็นอีหยังดอกเนาะมันก็คือสติเป็นเครื่องกั้นสิ่งสกปรกที่จะเข้ามาในจิตของเฮาแม่นบ่เออแหละ วันนี้ อ่าเพิ่นว่าสติเป็นเครื่องกั้นนิวรณ์ ทางที่จะให้ <coughs> ไป สู่ความสำเร็จนั่นแหละเนาะเพิ่นตรัสไว้ว่าจังซี่เนาะ เอ่อหลวงแม่กะ มีเรื่องเล่าเด้อันที่ว่าคบคน คบคนด้วยธาตุเนาะ คบคน ด้วยธาตุเนาะ หลวงแม่มีเรื่องเล่าว่าเอ่อหลวงแม่มีแบ่งปันประสบการณ์เนาะ เอ่อ หลวงแม่ไปบวช ไปบวชเป็นอ่าสมณเณรี อัน บ่รู้จักหยังตอนตอนแรกก็เป็นแม่ชีนี่ล่ะบวชมาหลายปี ที่นี่ มีโอกาสพอเห็น พระอาจารย์เพิ่นไปประกาศว่าอ่าใครอยากบวช ใครอยากบวชสมณเณรี เชิญเลยอะไรอย่างเงี้ยพระอาจารย์ต้อนรับทุกวันที่สองของปี เมษาเดือนเมษาเนาะ ทีนี้ อาตมาก็ได้มีโอกาสได้ไปบวชกับพระอาจารย์ หลังจากนั้นพอบวช พอได้เข้าไปบวชแล้วเพิ่นแม่ชีน่ะก็คิดว่าเพิ่นถือศีลแปดเพิ่นว่าเพิ่นคักคักเด้ แต่ว่ามามองย้อนหลังแล้วขี้เหร่ ขี้เหร่เพิ่นก็ว่าเพิ่นคักได้ว่าเพิ่นเพิ่นสีเอ่อถือศีลสมบูรณ์เนาะ <laughs> วันนี้ไปบวชพอไปบวชแล้ว อันพระอาจารย์เพิ่นก็บอกว่าเอ่อสามเณรีพิมพ์ว่าซั่นแต่ก่อนชื่อพิมพ์เนาะสามเณรีพิมพ์ว่าซั่นว่า เอ่อรู้ลมหายใจบ้างหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนาะเพิ่นสิว่ารู้จักลมไหมเพิ่นว่า อันอันก่อนเพิ่นสิถามจังซี่เนาะอาตมาก็บ่รู้เรื่องเด้บ่ฮู้เด้ตอนนั้นบ่ฮู้จักหยังเด้ มันมันมันโดนเนาะบ่ฮู้จักบ่มีคุณอาจารย์อีหยังเพิ่นมาบอกเนาะเพิ่นว่าสามเณรี เอ่อเมื่อคืนได้ดูลมไหมเพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นเพิ่นเอาอันอาตมาไปอยู่ในป่า อันเอ่อกุฏสันโดษเนาะกุฏสันโดษมันคล้ายๆว่ามันสิมี มันอยู่ในป่าทึบเนาะกุฏสันโดษมันนั่น ท่อกันกับเตียงเดียวแหมหั่นล่ะเพิ่นเฮ็ดท่อนั้นล่ะ บ่มีห้องน้ำบ่มีหยัง อยู่ในหันอยู่ในป่าเพิ่นยกไปไว้ในป่าแต่มาก็เบิ่งมื้อนั้น ไปบวชก็ไปบวชใหม่ๆเนาะเป็นสามเณรีเนาะพอเพิ่นเพิ่นก็ให้ไปอยู่ในป่าบัดนี้จักงูจักเหนี่ยวอีหยังเป็นตาย้านคือหยังเนาะเพราะอัน ลมมันก็พัด พัดเบิดคืนอยู่ วัดพัดเบิดคืนก็นั่งอยู่จังเสียเบิ่งลมอะนะ นั่งเบิ่งลมพัดย่านมันทับกุดย่านมันทับกุดน่ะเบิ่งลมเบิดคืนน่ะที่เพิ่นว่า <laughs> ไปบอกพระอาจารย์ที่ยามมื้อเช้ามาดูลมมั่งหรือเปล่าเณรพิมพ์เพิ่นว่า <laughs> เขาก็โอ้ยพระอาจารย์เอ้ยดูลมเบิดคืนเลยว่าซั่นว่า วันนี้อันพระอาจารย์เพิ่นก็ว่า เพิ่นก็งงเด้ เพิ่นงง โอ้ลูกเพิ่นก็รู้จักว่าอีหยังสิเพิ่นมาบวชใหม่ๆแสดงว่าไม่ใช่ธรรมดาแล้วเณรลูกเราซั่นนะเพิ่นก็จะคิดเด้เนาะพระอาจารย์นะ วันนี้ เบิ่งเบิดคืนแหมพระอาจารย์โอ้ดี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 ว่าซั่นน่ะเพิ่นก็ว่าเพิ่นดีใจเนาะ ว่า <coughs> บัดนี้ ลมมันก็อันพระอาจารย์ ลมบ่เบิ่งเบิดคืนได้จังไดย่านอัน ย่านอันลมอันต้นไม้ทับเถียง <laughs> ทับกุด ทับกุดเนาะมันก็มีความวิตกกังวล อัน บ่บ่หลับบ่นอนวันทั่วไปเพราะว่ามันอันต้นไม้มันทับหน้าทับหลังมันมันโคนใส่หม่องหันหม่องนี้แต่ว่าบ่โคนใส่อันกุดหลวงแม่แหมหั่นน่ะแล้วก็เมื่อเพิ่นก็มาเล่าสู่ฟังแล้วมันก็เป็นมันก็เป็นคำที่แบบว่า อัน อันมันอัน ครั้งหนึ่งอ่ะครั้งหนึ่งที่เราได้เจอสิ่งแบบนั้นสิ่งสิ่งที่ที่เราไม่เคยเจอสิ่งที่ไม่เคยเจอก็ได้เจอนะ มันไม่ใช่ธรรมดาในการในการที่จะเข้ามาบวช แล้วทีนี้แต่ว่า <laughs> ก็อยากให้ แม่แม่ญาติโยมทั้งหลาย อยากให้ไปสัมผัสนะ กว่าจะได้ผ่านเรื่องนี้กว่าจะได้ผ่านทุกสิ่งทุกอย่างมันมีคำว่า มันมีตั้งหลายอย่างคำว่าคบกันด้วยธาตุก็เหมือนกันมันก็จะมีธาตุ ธาตุหยาบธาตุ มีทั้งธาตุหยาบธาตุปานกลางแล้วก็ธาตุละเอียดใช่ไหมกว่าจะกว่าเราจะถึงธาตุละเอียดเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย คือ พอเรามามองลงมาแล้วพอเราขึ้นมาถึงจุดนี้แล้วโอ้ สมอ นะที่ว่าสมอบ่ได้บวชเนาะคิดว่าเจ้าของว่าคือใครในเห็นว่าเจ้าของสะอาดสะอาดว่าเจ้าของถือบ่ได้แท้พระอาจารย์เพิ่นน่ะบอกว่าอันอันเบิ่งบ่ยากดอกให้เบิ่งเบิ่งเบิ่งใจเจ้าของเบิ่งจิตเจ้าของว่ามันสิแลบลิ้นปิ้นตาออกมาให้เฮาเห็นมันเลยว่าอันนี้มันสิบอกพ่อพ่อมันสิมันสิออกมาปึ๊บมันก็สิมีตัวอุชุตัวอุชุ ตัวอุชุมันเตือนเฮาว่าสงฆ์ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบน่ะสงฆ์สงฆ์อ่าอุชุปฏิปันโนเนาะ มันก็เตือนกิ้งกดกิ่งเลยมันก็เออ เพราะบัดได้แท้เนาะตัวนี้แหละตัวสำคัญเขาเรียกว่าตัวสติ สติเป็นเครื่องกั้น นิวรณ์ต่างๆบ่ว่าสิน้อยใจไอ้อิหยังต่างๆแม่นหมดง่วงเหงาหานอนแม่นหมดทุกสิ่งทุกอย่างตัวนี้ล่ะตัวสำคัญมันสิกั้นทุกสิ่งทุกอย่างเฮาไว้หมดเลยบ่ให้เฮ็ดเฮา บ่ให้มันสิบ่ให้เฮาสร้างความดี อืมมันสิให้เฮากลับไปหาธาตุอันเดิมๆเพราะว่าธาตุที่เฮาบ่เคยตรงธาตุที่เฮาบ่เคยเดินเฮาบ่เคยเดินแม่นบ่ เฮาต้องมาเดินธาตุที่พอพอเฮาบอกนี่แหละพระพุทธเจ้าเพิ่นบอกนี่ล่ะเฮาจะไปกลับไปหาธาตุเดิมๆธาตุเดิมๆเพราะว่าเฮาเวียนว่ายตายเกิดมาบ่ฮู้ว่าจักกี่อสงไขยแม่นบ่เฮายังบ่ฮู้เลยเออแม่นบ่ล่ะ บัดนี้เฮาเฮามาออกจากธาตุบางหันธาตุหยาบๆธาตุหยาบๆคือหยังเนี่ยเป็นสัตว์ต่างๆธาตุหยาบๆเป็นสัตว์ต่างๆอ่าเฮาจะฮู้ว่าเฮาเป็นสัตว์เฮาสิตายจากชาตินี้ไปเป็นสัตว์นี่เนาะเฮาเบิ่งโลดอกุศลที่อยู่ในจิตในใจเฮาสิมาแบบใดเบิ่งโลดอันใดสร้างอีนั่นเกลียดอีนี่โอ้อีนั่นเป็นจังซั่นอีนี่เป็นจังซี่อย่าได้มีในจิตในใจของเราเลยแบบนี้นะ หลวงแม่ฝากไว้เนาะอัน หลวงแม่ก็ เบิดเวลาเลย เอาแค่นี้เนาะแบบ เอ้า บอก เว้นสิบนาทีบ่ญาติโยม มีอย่างสิถามหลวงแม่อีกบ่ ก่อนก่อนที่หลวงแม่จะไปบวชคือมันมีแบบนี้ มีวันหนึ่งหลวงแม่เป็นคนอยู่กรุงเทพมาตั้งแต่เล็กๆเนาะมีวันหนึ่งหลวงแม่เป็นช่างเสริมสวยเนาะเออไม่เคยไปไหนเลยเพื่อนๆเขาบอกว่าโอ้ยน่าสงสารพี่จังเลยอยู่แต่กับบ้านอยู่แต่กับลูกค้าทำไมไม่ไปเอ่อไปดิ่งมั่งอะไรอย่างเงี้ยดิ่งคืออย่างอะนะความหมายกับหูอยู่ดอกแต่ว่าห้องบ่ไปแบบนั้น วันเพิ่นว่าอันไปกินเหล้าปั้นเนาะเฮาไปกินเหล้าปั้นบ่ฮู้จักดอกเหล้าปั้นเป็นจังได <laughs> บ่ฮู้จักบัดนี้อัน อ่าไปกินเหล้าปั้นว่าซั่นเฮาสิเลี้ยงเองว่าซั่นเพิ่นว่าลูกค้าลูกค้าสิเลี้ยงเองว่าซั่นบัดก็ไปนำเพิ่นพอไปนำเพิ่นแล้วอันคบเพิ่นอันเพิ่นก็มาเฮ็ดผมซื่อๆกับเฮาเนาะบ่เคยไปเอ่อไปนี่นำเขาจักเทื่อเนาะอ่าเพิ่นพอเอ่อเฮ็ดบ่ถูกใจเพิ่นนั่นแหละอืมเพิ่นนั่นเพิ่นคบเพื่อนชายเฮาก็บ่มักเนาะเฮาวัดต้องการแต่เพื่อนผู้หญิงใช่ไหมเพิ่นไปเอาเพื่อนชายไปนำเฮาล่ะบ่มัก <laughs> ต่ออีกได้บ่เจ้าค่ะ <laughs> อ่ะบัดนี้อันก็เลยก็เลยบ่พอใจเขาหั่นล่ะหลวงแม่ก็เลยบ่ไปพอบ่ไปปึ๊บเขาก็เลยบอกว่าเขาบ่พอใจเขาก็เลยบอกเขาก็เลยสั่งเฮาบ่ให้ขึ้นรถอีกต่อไปเขาว่าจั่งซี้ล่ะบ่ให้ขึ้นรถอีกต่อไปว่าซั่นว่าก็เลยแบบมันก็มีเหตุที่มาที่ไปถ้าจังซั่นน่ะบ่ให้ไปก็บ่เป็นหยังก็คือแก้วเหล้าอันเหล้าปั้นนั่นเทเลยตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเราจะไม่มาสิ่งแบบนี้อีกกีดกั้นตัวเองเมื่อไว้ไว้เลยอธิษฐานอย่างเดียวคือออกบวชเออตรงนี้แหละนั่นแหละ <laughs> เนาะอ่ะงั้นก็ขอให้ญาติโยมจงจงเจริญในธรรมนะยิ่งยิ่งขึ้นไปขอเอวังด้วยประการฉะนี้